สวัสดีครับกันครับผมจากเพจพรุ่งนี้ค่อยลดนะครับ วันนี้นะครับกันจะพามารีวิวคาเฟ่แนวใหม่นะครับเป็นคาเฟ่ขนมหวานที่อยู่ย่านสมุทรปราการ แต่จุดเด่นของที่นี่นะครับเป็นคาเฟ่ robot นะครับผมวันนี้เราจะพาไปชมนะครับโมเดลหุ่นยนต์ขนาดเท่าของจริง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผม ที่นี่นะครับเป็นคาเฟ่ขนาดใหญ่นะครับผมที่ตั้งอยู่บริเวณ BTS เคหะสมุทรปราการนะครับซึ่งจะอยู่ย่านสมุทรปราการอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นหุ่นยักษ์ไอรอนแมนนะครับผม มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ จุดเด่นของคาเฟ่นี้เริ่มจากเป็นคาเฟ่สำหรับผู้ที่มีใจรักในการสะสมโมเดลหุ่นยนต์นะครับจะเห็นได้ว่าจะมีตั้งแต่หุ่นยนต์นะครับอะตอมหรือว่าเจ้าหนูพลังปรมาณูนะครับผม ไปจนถึง R2-D2 Star Wars นะครับ และหุ่นยนต์ไอรอนแมนไซส์ขนาดเท่าของจริงนะครับผม นอกเหนือไปจากนี้นะครับจะมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตู้โชว์ต่างๆนะครับอย่างเช่นโมเดล Iron Man Mark 1นะครับผม หรือว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ยักษ์นะครับตุ๊กตาน่ารัก Avenger ทีมก็มีเหมือนกัน แต่ความน่าสนใจของเราคือเราจะไม่ได้มีแค่โมเดล Avenger อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมเรายังมีโมเดลอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นและอื่นๆสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นมุมคาเฟ่นะครับสำหรับที่นี่ค่าเข้าจะอยู่เพียงแค่ 50 บาทนะครับใน 50 บาทนี้จะได้คูปองเป็นคูปองที่เอามาแลกอาหารและเครื่องดื่มในบริเวณนี้ได้นะครับผม อันนี้คือบรรยากาศรอบๆของคาเฟ่นะครับ อันนี้ หุ่นไอรอนแมนนะครับผมขนาดเท่าของจริงนะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่เคยดูภาพยนตร์เรื่อง Real Steel นะครับเห็นหรือยังเอ่ย Noisy Boy หรือไม่ว่าจะเป็นอะตอมก็มีนะครับผมด้านหลังนี้เป็น The Matrix เจ้าหนูอะตอม Prototype นะครับ Terminator นะครับผม เรียกได้ว่ามีหุ่นโชว์มากมายนะครับโรโบคอปก็มีนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีโมเดลจากภาพยนตร์จากประเทศอเมริกานะครับผมภาพยนตร์ชื่อดังเรื่อง Transformer นั่นเอง ที่เห็นอยู่ก็เป็น Optimus Prime แล้วก็ Bumble Bee นะครับผม อันนี้ผมกำลังจิ้มอึอยู่นะครับ จิ้มอุนจินะครับเป็นงานอดิเรกของอาราเล่ครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ชั้น 2 กันนะครับ ว่าชั้น 2 มีอะไรบ้างนะครับผมนอกเหนือจากโมเดลตามที่โชว์ไป ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สำหรับท่านที่เคยดูภาพยนตร์นะครับชุด Terminator หรือคนเหล็ก 2029 นะครับผมหรือภาพยนตร์ที่แสดงโดยอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ท่านผู้ว่าของเรานะครับนี่ครับเป็นหุ่นยนต์ prototype รุ่น T600 ครับสำหรับความพิเศษของหุ่นตัวนี้คือจะเป็นหุ่นรุ่นแรกที่มีการจำลองรูปแบบของมนุษย์ขึ้นมาโดยผิวเขาจะประกอบจากยางแต่ว่ารุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นของคุณอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เล่นนะครับผมก็คือรุ่น T800 นั่นเองที่เป็นฮีโร่ของเรานะครับผม ดักแก่กันสักหน่อยครับมีใครเกิดทันบ้างครับหุ่นรบไดจูจินนะครับผม ส่วนมุมนี้จะเป็นคอลเลกชัน Rockman นะครับมีตั้งแต่ Rockman Rockman X Rockman Zero นะครับผม มีหมวก Rockman ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมสมัยเด็กที่ผมชอบมากเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้คือ ซิกมาฆ่าไม่ตายนั่นเองนะครับ นอกเหนือไปจากนี้นะครับยังมีมุมถ่ายรูปที่จัดว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะครับอยู่บริเวณชั้น2นะครับเป็นประตูเปิดพร้อมแล้วไปชมกันเลย และสำหรับ Robot Cafe นะครับเปิดทุกวันนะครับผมยกเว้นวันจันทร์นะครับโดยวันธรรมดาอังคารถึงศุกร์นะครับจะเปิดตั้งแต่ 11:30 นนะครับผมจนถึง 2 ทุ่มนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับจะเปิดตั้งแต่ 10:30 นถึง 1 ทุ่มนะครับผมและก็มีที่จอดรถให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับผมกับ Robot Cafe นะครับผมที่สมุทรปราการแห่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้กันนะครับเพจพรุ่งนี้ค่อยลดต้องขอสวัสดีขอบคุณทุกท่านและขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ